สวัสดีครับ แฟนเพจ Forex Trading System 2 นะครับ เป็นไงกันบ้างครับ หมอดูทายทักว่ายังไงบ้างครับ ปีนี้คุณจะรวยหรือไม่ <laughs> สำหรับเพจ Forex Trading System 2 นะครับ อยู่ที่การฝึกซ้อมนะครับ แล้วก็ประสบการณ์ชั่วโมงบินของตัวเองนะครับ ต่อให้เราไปฝึกฝนหลายๆอาจารย์แต่ยังไม่เก็ตหรือไม่เข้าใจสิ่งที่เขาบอกก็ต้องฝึกฝนนะครับ แพ้ได้ครับ ถ้าถอยก็คือจบครับ ต้องไปทำอย่างอื่นนะครับ ต้องไปทำอย่างอื่นนะครับ ผมบอกตรงๆนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการที่เราจะมาเสียเวลาตรงจุดนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าผมไม่เคยแพ้นะ คือผมรู้เขาเรียกว่าล้มลุกคลุกคลานมาก็เยอะแล้วนะครับ ก็มาเล่าให้ฟังนะครับ เล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ บางคนแพ้แต่ยังมีเป้าหมายก็ต้องยอมฝึกฝนครับ พยายามฝึกฝนเข้าไว้นะครับ วันนี้ไม่ได้ พรุ่งนี้ได้ วันนี้ไม่ได้ มันก็จะสลับ ปรับเปลี่ยนไปอย่างนี้ครับ บางคนก็100อาจจะมี 0.01 นะครับ ที่เก็ตแล้วก็เข้าใจอาจจะทำได้ครับ นี่คือสถิติในโลกนะครับ คนทั่วไปก็จะชอบพูดว่า100คนมีแค่ 100% มีแค่ 5% นะครับ ก็อ้างอิงกันไปครับ อ้างอิงกันไปนะครับ ไม่เป็นไรครับ ขอให้ใจเรามุ่งหวังนะครับ ช่วงเปิด ไตเติลก่อนนะครับ เปิดหัวข้อก่อน เดี๋ยวผมจะสรุปให้นะครับ ทองแล้วก็ต่อพรุ่งนี้เลยนะครับ เรื่องของ BTCUSDT ก็คือ cryptocurrency นะครับ เดี๋ยวผมสรุปทองก่อนนะ ทองวันนี้นะ ก็ เขาว่าเมื่อวานก็ใคร เข้าใจก็เก็ตก็ตามกันไปนะครับ ตามกันไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา MACD เข้ามาช่วยนะ ให้ดู MACD ก่อน ครับ MACD คนหมู่มากกำลังคิดนะครับว่า ฉันจะอยู่ฝั่ง buy <laughs> คนส่วนมากนะ ฉันจะอยู่ฝั่ง buy แต่มันลูกเล็กหน่อยนะครับ ก็คือการหลวมตัวในช่วงนี้นะครับ ในช่วง ลงมาข้างล่างนะครับโซน sell แหละ ก็มีโซน buy กับโซน sell คิดง่ายๆนะครับ ถ้าใครอยากลึกกว่านั้นก็ให้ไปอ่านมานะครับ ผมจะอธิบายรวบรัดเฉยๆ เส้นสีแดงๆก็พยายามขึ้นไปนะครับ ก็คือว่า ฝั่ง buy ซะมากกว่านะครับ ถ้าเรามาดูจากสังเกตแท่งเทียนนะครับ แท่งเทียนในโซนนี้นะครับ ช่วงเช้าก็มีการเขาเรียกว่า พักตัวนะครับ อยู่ในช่วงเล็กๆนะครับ time frame เล็กๆแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็พยายามดันขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวจุดสนใจผมจะบอกให้นะครับ จุดสนใจอยู่ตรงไหนนะครับ ก็เราก็มามองตรงนี้นะครับ มีแค่นี้นะครับ เรื่องของ MACD นะครับ คนหมู่มากกำลังคิดว่า กูจะดันให้มันขึ้น <laughs> <laughs> กูจะดันให้มันขึ้นนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็เราก็มองมันอยู่ที่เราอ่านนะครับ ก็ผมก็ไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นหรอก แต่ว่า อันนี้คือประสบการณ์ผมนะครับ ผมจะไม่อ่านในตำราใน ของโค้ชต่างๆนะครับ จริงๆผมเรียนพวกนี้มาเป็น รวมทั้งปัจจุบันก็เป็น10 ปีนะครับ เรียนมานานแล้วครับ ตั้งแต่สมัยหุ้นเลยนะครับ แล้วก็ผสมผสานกันไปนะครับ ผลสุดท้ายก็ผลึกของตัวเองนะครับ ก็ต้องเป็น เขาเรียกว่ากระบวนการ <laughs> เขาเรียกว่า กระบวนไม้ตายของตัวเองนะครับ เหมือนวิชาจีนดูแล้วกินเยอะไปก็ประมาณนี้ครับ เหมือนโค้ช มีกำลังภายในหรือว่าฝึกเยอะเกินไปก็ จะเอาแค่ตัวเองเข้าใจนะครับ แล้วก็ถ่ายทอดสิ่งที่ตัวเองเข้าใจ จะไม่นอกเหนือจากนั้นนะครับ เพราะนอกเหนือจากนั้นคือการสอนนะครับ สอนแล้วก็ให้ทุกคนไปปฏิบัติแค่นั้นเองนะครับนี่คือประสบการณ์ครับ ก็ยังไม่หลุดนะครับ ยังไม่หลุดโซนก็ถือว่าสวิงนะครับ พวก อย่างเงี้ยมันเข้าในตำราของ swing trend นะครับ สายสวิงเขาจะชอบนะครับ เขาก็จะถือกันนะครับ สายสวิงนะครับ อย่างผมเป็น day trade ผมก็ต้องออก1วันนะครับ แล้วก็ sniper ก็ออกนะครับ ภายในสิ่งที่ผมเล่น time frame นั้นนะครับ โอเค เห็นแล้วนะ ก็หมายรู้นะ สิ่งที่น่าสนใจนะ กลับไปแล้วนะ กลับไปสู่อดีตนะครับ ถ้าใครตามคลิปก็จะรู้ว่าผมคุยเรื่องอะไรนะครับ โอ้โห เพียบเลยซะเพียบเลย ผมคุยเรื่องอะไรนะครับ เดี๋ยวมาออกให้ เรามาลุ้นกัน อันนี้คืออะไรครับ อันนี้คือการกลับตัวคือการกลืนกินนั่นเองนะครับ แต่ว่ามันอยู่ในโซน แนวรับแนวต้านนะครับ หรือว่าโซนราคาอยู่ในช่วงนี้นะครับ ในช่วงนี้ นะครับ ในช่วงนี้ แต่มันไม่ผ่านนะครับ อาทิตย์นี้ไม่ผ่านนะ อาทิตย์นี้ไม่ผ่านนะครับ อาทิตย์นี้ไม่ผ่าน นะโซนราคานะครับ นะ เสร็จแล้วก็เราก็มาดูว่า ช่วงนี้เป็นแนวรับแนวต้านที่แท้จริงหรือไม่นะครับ เพื่อมันจะทำลายได้หรือว่าถ้ามันดันขึ้นไปได้ก็คือว่ามันก็จะเป็นการกลับเทรนนั่นเองนะครับ แต่ถ้า time frame เล็กมันคือการกลับเทรนนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมอยู่ใน week นะ ใน week เพื่อนดูก่อน ให้ดูก่อนว่าใน week เนี่ยคือการกลับตัวนะครับแท่งนี้ นะแท่งนี้สองคู่นี้แหละ สองคู่นี้การกลับตัวนะครับ ลงก็ลงไม่เยอะแค่ ประมาณ 20% นะครับนี่ 20% ของแท่งนี้นะครับ แล้วก็ดันราคาขึ้นไปนะครับ แล้วก็ดันราคาขึ้นไป ก็ค่าปิดแท่งนี้ได้ ที่ต่อไปมันคืออะไร นี่ ที่ต่อไปคืออะไรนะ ก็ต้องไปชั่งใจเอา <laughs> เราผมตีไว้ให้นะครับ แล้วก็ไปทำการบ้านกันนะครับ เวลาเสาร์อาทิตย์หยุดนะครับ แท่งนี้ไม่สวยนะครับ แต่ว่ามีนัยยะนะแท่งนี้ไม่สวยมีนัยยะนะครับ แท่งนี้สมบูรณ์นะครับ แต่ว่าสมบูรณ์ไม่มากนะครับ สมบูรณ์ไม่มาก จริงๆถ้ามันจะลงจริงๆ แท่งนี้นะครับ มันต้องปิด ตรงนี้ แต่ว่ามันได้แท่งแดงแท่งนี้มาช่วยมันเลยดันราคาลงมานะครับ อันนี้คือตามตำรานะ ใครจะอ่านตำราอะไรก็ไปอ่าน ก็ไปดูเอานะครับ อย่ามาเขาเรียกว่า อย่ามาบูลลี่นะครับเขาเวลาตัวเองบูลลี่ตัวเองจะได้ความรู้แค่นั้นนะครับ ก็พยายามศึกษาเอานะครับ ผมแนะนำศึกษาเอา บางทีเพื่อนอาจจะถูกก็ได้ เพื่อนอาจจะผิดก็ได้ ก็ไม่เป็นไร สิ่งที่เพื่อนทำได้ก็คือเขาก็มาเล่าให้ฟังนะครับ โอเค คราวนี้เราก็จะมาดูว่า ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าโซนราคานะครับ ถือว่าแข็งแกร่งเลยนะ time frame week นะครับ แล้วก็โซนราคา แล้วทิ้งตัวเรามา เห็นไหมครับ เอาแค่นี้นะครับ เอาแค่นี้นะครับ ใครจะเอามากกว่านั้นไม่เป็นไรครับ อยู่ที่มุมมอง 1 อาทิตย์นะ 1 2 3 4 อันนี้คือ1เดือน เดือนที่แล้วนะครับ ทิ้งลงมาแล้วก็ ชนนะครับ ภายในเดือนที่แล้วทิ้งลงมาทั้งเดือนแล้วก็มีการชนนะครับ ชนแล้วก็เร่งราคาขึ้นมานะครับ ในช่วงสิ้นเดือนนะครับแล้วต้นเดือนช่วงนี้ก็มีการสู้กันมาก็ขึ้นมานะครับ ถ้าทีนี้ปิดได้นะครับ ปิดได้มันก็จะมาพยายาม test trend line นะครับ test trend line มันจะลงจะทิ้งก็ว่าอีกทีหนึ่ง เราก็ไปดู time frame เล็กเอานะครับ เห็นไหมครับ ความน่าสนใจถ้าเวลาเรา อ่านเกมออกนะครับ อ่านเกมออก เราจะวางแผนถูกประมาณนั้นนะครับ ขอให้มันดันราคาขึ้นไปแล้วก็แต่มันยังไม่จบไง นี่ยังไม่เที่ยงคืนเลย <laughs> ยังไม่เปลี่ยนวันเลยนะครับ <laughs> ยังไม่เปลี่ยนวันเลย ช่วงนี้ผมจะมาช่วงนี้ <laughs> ช่วงเที่ยงคืนครับ <laughs> ร้านข้าวต้มกำลังจะเปิด <laughs> นะครับ ไม่ครับ วันนี้ผมหยุดนะครับ พักผ่อนร่างกายครับ ไม่ได้เข้าฟิตเนสนะครับ ร่างกาย ระบมนะครับ พอเราเล่นจัดๆร่างกายเรารู้ว่าร่างกายเรานะครับ เราก็ต้องพักนะครับ บางทีมันก็บ่งบอกสัญญาณ เราก็ต้องระวังตัวเองนะครับ มันไม่มีอะไรที่ perfect ตลอดนะครับ ร่างกายทุกคนนะครับ มันไม่ใช่เครื่องจักรเครื่องยนต์นะครับ เหมือนกันครับ เหมือนกัน ผมยกตัวอย่าง สมมุติว่าเพื่อนๆเทรดเนี่ย ถ้ามัน เขาเรียกว่า สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว หรือว่าวางแผนไม่ได้ ให้ออกครับ ออกแล้วไปนั่งคิด ไปนั่งอยู่กับตัวเอง ไปนั่งย้อนหลังไปเคสดูว่าตัวเองผิดเพราะอะไรอย่างเงี้ยครับ ผิดเพราะอะไร แล้วก็อย่าไปทำแบบเดิมนะครับ แล้วมันกลับมา มันจะรู้เลยครับ ตรงจุดนั้นเราจะหยุดทันทีเลย เราจะไม่เข้าเลยครับ ไม่ใช่ผมไม่เป็นนะ บางทีผมเป็นตั้ง3เดือนเลยนะ แล้วผมก็หายไปแล้วผมก็กลับมา ผมไม่เข้าใจตรงจุดนั้นนะครับ นี่คือประสบการณ์ครับ ไม่ใช่ว่าเทรดเดอร์มันไม่เป็น มันเป็นครับ มันจะบอกแบบไหนแค่นั้นเองนะครับเทรดเดอร์มันจะบอกแบบไหนแค่นั้นเอง ลองดูครับ ถ้าเพื่อนตรัสรู้ได้นะ <laughs> เพื่อนจะมีกายทิพย์ <laughs> เหมือนผมโพสนะเหมือนโพสหยอกๆไปนะครับ ไม่จำเป็นครับ ขอให้มีอินเทอร์เน็ต แล้วก็มีโบรกเปิดครับ ออนไลน์ทั่วโลกก็คุณก็สามารถทำเงินได้แล้วครับมีกราฟเนี่ยเราอ่านแต่แท่งเทียนอย่างเดียวนะครับ เราอยู่ใน technicalanalysis ครับ ความหมายแต่ละแท่งเทียนหนึ่งแท่งเทียนอ่ะมันก็ซ่อนเข้าไปอีก มันก็เป็นรูปแบบเดิมแบบนี้แหละ แต่ว่ามันแค่ซ่อนลงไป แต่ละ time frame เท่านั้นเองนะครับ ยิ่ง time frame เล็กก็ยิ่งแบบไวขึ้นนะครับ pattern ก็จะเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับ มันก็ซ้อนเข้าไปนะครับ เพื่อผมจะเข้าใจนะครับ <laughs> เจ็บเยอะ <laughs> เอาบอกเหมือนแชมป์โลกอะนะผมเจ็บมาเยอะ <laughs> ผมเจ็บมาเยอะ นะ ก็มาลุ้นดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ มาลุ้นดูนะครับ นะครับ ขนาด เนี่ยครับ ตอนนี้ก็พยายามครับทดสอบ ก็น่าจะมาทดสอบเรื่องของ time frame day ด้วยนะครับ ก็ดูนะครับว่าแบบไหนนะครับ คนที่กำลังรอคอยนะครับ คนที่ติดนะครับ ก็บริหารพอร์ตดีๆนะครับ บริหารพอร์ตดีๆ โอเคครับ ทองมาเจอกันวันจันทร์นะครับ ต้องดูว่าในช่วงไหนแค่นั้นเองนะครับ อาจจะช่วงประมาณนี้นะเที่ยงคืนหรือว่า ช่วงรอบเย็นนะครับ ต้องดูอีกทีนะครับ เพราะว่าต้องรอมันบางทีมันกระชากไงมันกระชากนะครับ ต้องระวังส่วนใหญ่ผมจะไม่เก็บไว้วันศุกร์นะครับ กลัวทองกระชากพอมีข่าวมีอะไรครับมันถูกเทรนมันก็ดีไปครับมันไม่ถูกเทรนหรือว่าไม่ถูกหน้าไงสมมติว่าเรา buy ไปลงไงซวยไง <laughs> ซวยเข้าใจปะจะเล็กจะน้อยมันเสียสุขภาพจิตไง ถ้าเราทำ เป็นนิสัยเราก็จะเข้าใจนะครับ เราก็รอได้ให้รอครับ รอไม่ได้ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว <laughs> มันก็มีอยู่แค่นั้นนะครับ โอเคนะโอเค ตอบเอง พูดเองตอบเองครับ โอเค ทองจบไปแล้ว เรามาสู่วันใหม่นะครับ ของ BTCUSDT ก็คือ cryptocurrency นั่นเองนะครับ cryptocurrency นะครับ เป็นไงครับ เดี๋ยวส่งไอ้คลิปเนี้ย คลิปพวกนี้วันนี้ส่งเข้าไปในช่อง Channel นะครับ ก็เป็น Bitcoin นะครับ เมื่อกี้ก็ อธิบายไปนะครับ แล้วก็สรุปให้ของทองแค่นั้นเองนะครับ โอเคครับ เพื่อนก็จะเข้าใจแล้วครับว่า อาทิตย์ที่แล้วคุยเรื่องอะไรครับทองนะไอ้ Bitcoin ครับ Bitcoin ครับทำไมผมไม่เทรดหลายๆคู่เป็นเพราะอย่างนี้แหละ บางทีแม่งกูเดี๋ยวกูจำสับสน <laughs> เดี๋ยวกูจำสับสนนะครับเทรดก็เหมือนกันนะเดี๋ยวมันจำสับสนจริงๆนะครับผมพยายามเทรด เดี๋ยวผมกลับไปนิดนึงนะครับทำไมผมเทรดชอบเทรดทอง กราฟหรือว่า ผมจะชอบที่กราฟมันวิ่งมากกว่าเพราะเราอ่าน priceaction อ่านแท่งเทียนอ่านพวกเนี้ยมันไวนะครับ แค่เรา money management ให้ถูกทางนะครับ ทำกำไรไวกว่าทุกคู่เลยครับ ทำกำไรไวกว่าทุกคู่มิฉะนั้นอ่ะบางคู่มันช้าแล้วมันติดแงกไง เสียเวลามึงจะไปไหนวะนัวเนียนัวเนียนัวเนียไม่ ช้ามันช้า เนี่ยประมาณนั้นอ่ะBC ก็เหมือนกันกลับมาแล้ว BTCUSDT ก็คือ cryptocurrency นั่นเองนะครับ คอนเซ็ปต์ก็ยังเหมือนเดิมนะครับคอนเซ็ปต์เหมือนเดิม เริ่ม high ใหม่นะครับ high ใหม่นะครับ high ใหม่อยู่ไหนครับ high ใหม่อยู่นี้นะครับ ทะลุนะครับ BB กรอบนอก เวลามันทะลุ BB กรอบนอกมันจะกลับเข้ามาใช่หรือไม่ครับต้อง backtest ดูนะครับ อันนี้คือทะลุจังๆเลยนะคือทะลุไปยืนเลยนะเนี่ยทะลุไปยืนเลยนะ ครั้งแรกนะครับครั้งแรกไอ้ครั้งที่สองมั้ง เดี๋ยวก่อนดูผมดูให้ ครั้งที่หนึ่งนะครับ กลุ่มสองนี่ นะครับ ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามนะครับ ที่ขึ้นไปแล้วก็ขึ้นไปยืนแล้วก็เกิดอาการ sideway ครับมันจะ sideway แบบไหนนะครับก็ต้องมาดูนะครับ คราวนี้ คนที่เล่นหน้า buy นะครับ คนที่เล่นหน้า buy ก็ตีกรอบไปนะครับคริปโตนะคริปโตนะตีกรอบไปค่าหลุด ค่อย ขายนะครับก็ต้องระวังในการบริหารพอร์ตนิดนึงนะครับ เรามาดูพวกอินดี้ซะหน่อย ดูอินดี้นิดนึง พยากรณ์อากาศหมอดูยังมีเครื่องมือเลยวะ <laughs> กูเทรดคริปโตกูต้องมีอุปกรณ์สิวะ <laughs> อินดี้ยังอยู่ฝั่ง ขา buy นะครับขา buy over เล็กน้อย over เล็กน้อยขึ้นพยายามขึ้นไปแตะแต่ก็ไม่มีผลไม่ส่งผลเท่าไหร่นะครับ ค่ารูปทรงแนวเนี้ยนะครับ RSI ก็จะเป็นเขาเรียกว่า เป็น sideway ขาขึ้นนะครับขาขึ้นนะครับโมเมนตัมเองครับโมเมนตัมก็จะมีการคนส่วนมากก็มีการทิ้งตัวลงมาแล้วครับแต่ว่ามันตัดมาครับ เริ่มขยับโมเมนตัมเริ่มทำเป็นรูป W เริ่มขยับตัวขยับตัวนะครับเพื่อจะดันราคานะครับคนส่วนใหญ่กำลังคิด จะไปทางไหนดีจะไปทางไหนดีนะครับ ก็คือมันออกเขาเรียกว่า โมเมนตัมอ่ะมันอยู่ sideway นะครับ โมเมนตัมอยู่ sideway คนส่วนใหญ่ก็ยังคิดอยู่นะครับปริมาณนะครับผม ก็หลายหลายอย่างนะครับที่เอามาประกอบกันนะครับ ส่วนของ MACD ครับ MACD เริ่มนะครับ คนหมู่มากกำลังคิดนะครับกำลังคิดว่า เฮ้ย มันกำลังจะขึ้นเว้ย มันกำลังจะขึ้นเว้ยครับ แต่ว่าก็ต้องดูว่า มีแรงสนับสนุนแค่ไหนนะครับ มีแรงสนับสนุนแค่ไหนนะ เราดูจาก MACD นะครับว่า มีคนอยู่กลุ่มหนึ่งที่ดันนะครับ ดัน ไปในทางที่เดียวกันนะ เวลาเราสังเกตนะครับว่า เวลามันทะลุเส้นสีแดงมาเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่จะขึ้นนะครับ ก็คือมันดัน มันดัน ดัน ดัน ดันขึ้นนะครับ แต่ถ้ามันหลุด MACD หลุดลงเนี้ย มันเหมือนแบบคนส่วนใหญ่ก็ เหมือนจะถอดอ่ะ เฮ้ยถอดใจ เฮ้ยแม่งลงก่อนเปล่า หรือว่ามึงพักตัวอย่างเงี้ยครับ หรือว่ามึงพักตัวนี่ครับMACD ก็แต่ว่าฝั่ง MACD มันอยู่ฝั่ง buy นะครับ อยู่ฝั่ง buy ซะมากกว่านะครับ ถือว่าไม่เป็นอันตรายนะครับ ไม่เป็นอันตราย คนส่วนใหญ่ในช่วงของอินเดียเขามองไปทางขาขึ้นซะมากกว่านะครับ BTCUSDT นะครับ BTCUSDT นะครับนะคนที่เล่นก็คนที่ส่วนใหญ่เขาเล่นถือยาวกันนะครับ ถือยาวกันนะครับ อันนี้เรามาตรวจสุขภาพจิตนะครับ ตรวจสุขภาพจิตของ แท่งเทียนสักนิดหนึ่ง แท่งเทียนตัวนี้ โซนของแท่งเทียนก็คือโซนนี้นะครับ นี่ใน day นะ โซนราคานะครับ เพราะว่ามันขึ้นมา test หลายครั้งแล้วครับ test แนวต้านเก่าครับหนึ่ง ครั้งที่หนึ่งนะครับสองนะครับร่วงมานะครับ ครั้งที่สามก็พยายามดันขึ้นไป ก็พยายามถ้ามีแท่งเขียวปิดก็คือว่าทำลายส่วนของราคาปิดหรือราคาเปิดให้เพื่อนดูลองดูก่อนนะครับ แท่งเขียวนี่คือช่วงล่างเขาเรียกว่าราคาเปิดนะครับ ขึ้นไปคือปิด ถ้าเป็นแท่งแดงก็คือราคา ปิดนะครับ ขึ้นไปราคาเปิดนะครับ งงไหม ถ้างงไปเปิดในเพจนะครับ ไปเปิดในเพจนะครับค่ามันขึ้นไป เอาแท่งนี้นะครับ แท่งนี้ ปิดนะครับ เปิดปิดแล้วก็ high นะครับ low high low high low high low ต่ำแม่ออก11 high low <laughs> โอเค คราวนี้ ค่าแท่งนี้นะครับ วันนี้นะครับขึ้นไปปิดได้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าโอเคนะ ก็คือทำลายในเรื่องของราคาปิดนะครับ มาดูรายอาทิตย์ครับ รายอาทิตย์เห็นไหมครับว่าพยายามดันราคาขึ้นไปมากกว่านะครับ ในอาทิตย์นี้นะครับ ในศุกร์นี้นะครับ เตรียมเข้าเลยสิพวกมึง <laughs> พูดไม่พอเลยโค้ช <laughs> เดี๋ยวนะหยอกนิดหยอกหน่อยทำเป็นตกใจ โอเคครับ คราวนี้เราก็มาดูว่า 4 ชั่วโมงเป็นไงครับ MACD บอกว่าไอ้ BB บอกว่าไงครับ BB เริ่มบอกว่าส่งสัญญาณแล้วครับ จริงๆแล้วกลุ่ม BB คือกลุ่มนี้นะครับ กลุ่มนี้ครับ เดี๋ยวผมให้ดูแป๊บนะครับ กลุ่มนี้ครับ กลุ่มเขาเรียกว่ากลุ่ม sideway นะครับ sideway ช่วงสวิงนะครับของเทรนขาขึ้นครับ เทรนขาขึ้นครับ BB ตัดเบรกยังครับ4 ชั่วโมงนะครับ ตัดแล้วครับ ครั้งที่หนึ่งนะครับครั้งที่หนึ่งนะครับ ตัดแล้วครับ นี่ตัดเบรกแล้วครับ พอตัดพอขึ้นไปยืนได้นะครับเดี๋ยวผมอธิบายแป๊บหนึ่งก็คือEMA กับBB ตัวเนี้ยมันตัดแล้ว ค่ามันตัดเนี้ยมันคือว่าสลับขึ้นไปเป็นเทรนขาขึ้น แต่ว่ามันเป็น sideway อยู่ในกรอบนี้ก่อนนะครับ เป็นในกรอบนี้ก่อนนะ อันนี้คือ H4 นะ H4 นะ อย่าหลงนะครับ อย่าหลงนะครับ คนที่เขาเล่นก็คือเล่นขา buy ในช่วงโซนนี้นะครับ พอแตะเส้นก็เด้งขึ้น เด้งขึ้น เด้งขึ้น ถือว่า เส้นเทรนตัวเนี้ย ของ sideway กลุ่ม sideway ตัวเนี้ยแข็งแรงนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้มาดู1ชั่วโมง1ชั่วโมงเป็นไงครับ1ชั่วโมง ผมเอาออกก่อนนะครับ1ชั่วโมง1ชั่วโมงนะครับ1ชั่วโมงนะครับ ยังไต่ trend line ไปอยู่นะครับ1ชั่วโมง อันนี้ ความน่าสนใจของ1ชั่วโมงแป๊บหนึ่งนะครับปึ๊บนี่ ครับ ตรงนี้นะครับก็ SL ไปแล้วครับ คนเล่นขา buy นะครับ SL ไปนะครับ ค่าทะลุตรงนี้ได้ก็ follow ตามนะครับ follow ตามขึ้นไปนะครับก็ถือว่าเป็นตรงนี้ก็เป็นถือว่าเป็นมุมสามเหลี่ยมเหมือนกันครับ เป็นรูปแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูครับ ใช้ธงนะครับ ครับ แล้วก็จะมา test ในกลุ่มนี้ก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ไม่งงนะเดี๋ยวผมนิ่งไว้แป๊บหนึ่ง ให้3นาที1 2 3 3นาทีเอาออกนะครับ ทีนี้เราก็มาดูว่า มันเป็นยังไงบ้างนะครับ อยู่ที่คนเขียนนะครับพวกนี้ก็อยู่ที่เราเขียนว่าเราจะเขียนแบบไหนนะครับ ว่า ในรูปแบบไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ หรือว่าประสบการณ์ของเพื่อนเองนะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกแล้ว ถ้าเขียนถูกได้ตังค์ คุณมาถูกทางแล้วครับ กลุ่ม กลุ่มตรงนี้นะครับก็คือกลุ่ม W นะครับ คือรูปแบบของ priceaction ก็คือในการกลับตัวนั่นเองนะครับ คือการกลับตัวนั่นเองนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวก็มาดูว่า เฮ้ยมันตัดเบรกจริงไหมนะครับ เพื่อในการสนับสนุนตรงนี้นะครับ จุดนี้นะครับ ในจุดนี้นะครับ ในจุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวเพื่อนงงเฮ้ยมึงตัดเบรกไหม <laughs> โค้ชมันตัดเบรกจริงไหมเดี๋ยวกูให้มึงดู <laughs> นี่ครับ เห็นไหมครับว่ามันตัดเบรกตรงจุดนี้นะครับ ในกลุ่มนี้แล้วก็ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไป อันนี้คือ time frame 1ชั่วโมงนะครับ1ชั่วโมง เพื่อในการยืนยันว่าเฮ้ย1ชั่วโมงอ่ะมึงพักตัวแล้วนะ แล้วก็คือขึ้นไป test แล้วก็ลงมาพักตัวแล้วพยายามดันราคาขึ้นไปนะครับ30 นาทีเป็นครับ30 นาทีก็ยังไต่เทรนไปนะครับไต่เทรนไปนะครับ30 นาทีก็ยังไต่เทรนขึ้นไปนะครับ30 นาทีไต่เทรน5 นาทีครับ5 นาทีก็คือเป็นเขาเรียกว่า swing trend นะครับ swing trend นั่นเองนะครับ คงไม่มีใครงง ไม่รู้จัก swing trend ตายข้อมูล ไม่ได้ตังค์แล้วไม่รู้จัก swing trend นะ เดี๋ยวแป๊บนะครับ นี่นะครับ ครับขึ้นมาแล้วก็ร่วงมาแล้วครับ แล้วก็ขึ้นมานะครับแล้วก็ร่วงมานะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ก็จุดนี้นะครับ swing trend ที่เขาออกกันนะครับ ก็คือถือตรงนี้เป็น SL ไปนะครับ เป้าคือ เป้า Fibo ครับ 161.8 นะครับ อยู่2เป้านะครับ แล้วก็ นี่ครับ2เป้านี้ครับ 261.8 นะครับ เป้า2เป้านี้นะครับ สองเป้านี้ก็พอดีครับ ค่าเป้านี้ก็คือตรงนี้ครับ ตรงจุดนี้พอดีนะครับ แต่ว่ามันเป็นลูกใหญ่เขาลูกใหญ่มันอาจจะเด้งแรงก็ได้ครับ เห็นไหมครับว่าลายที่เมื่อกี้ที่ผมโชว์ให้ดู มันไปแรงไง ก็ SL ตามดีกว่าครับ SL ตามดีกว่า ทำอะไร SL ตามดีกว่า นะครับ ก็ต้องดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ พอจะ get นะ ถ้าใคร get ก็ ดูนะครับว่าเป็นแบบไหนได้บ้างนะครับ ขอให้มันติดเหนือนี้ได้ให้ได้นะครับวันนี้นะครับ มันจะได้กลืนกินเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ เทรนขาขึ้นนะครับ เพราะว่ามันลงมาชนละนะครับชน ชน trend line นะครับชน trend line แล้วเด้งขึ้นไปนะครับ ถ้าอยู่ในกรอบเล็กๆก็ชนพวกแนวรับแนวต้านนะครับแนวรับแนวต้าน เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ดูไส้เทียนวันนี้นะครับ ต้องชนแนวรับแนวต้านใน1ชั่วโมง นะครับคือแท่งนี้ครับ แท่งนี้นะ พอ ส่วนขึ้นไปแล้วก็เกิด PA ขึ้นไปนะครับ เกิด PA คู่นี้นะครับการคืนกินครับนี่การคืนกินนะครับการกลับตัวนั่นเองนะครับก็ขึ้นไปนะครับ ก็มีประมาณแค่นี้นะครับในวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับในวันพรุ่งนี้ของวันเสาร์นะครับส่วนของ cryptocurrency นะครับแล้วก็ขอให้คนร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ขอให้ทุกคนเทรดถูกทางแล้วครับแล้วก็ stop loss ให้เป็นนะครับบริหารพอร์ตให้เป็นจะได้อยู่กับนานๆนะครับในเรื่องของตลาด cryptocurrency หรือว่า ตลาด forex นะครับ ใครไม่มี โบกนะครับของการเทรดคริปโตเสาร์อาทิตย์นะครับถ้าเบื่อนะครับถ้าเบื่อในการเข้าไป short หรือถ้าเบื่อเข้าบริการเข้าไปในโบกกระเป๋า Bitcoin นะครับก็ลองดูครับของตัวนี้ผมใช้ของ Exness อยู่นะครับเสาร์อาทิตย์นะครับ ปกติก็ใช้อยู่แหละช่วงนี้ผันผวนมาเปลี่ยนบ้าง <laughs> คือไม่ได้ผิดใจสักโบกหรอกโบกไหนก็เทรดได้หมดนะครับโบกไหนก็เทรดได้หมดแต่อยู่ที่ว่าดูแท่งเทียนนะครับแท่งเทียนไหน ที่บางทีมันเข้าตามากกว่านะครับมองภาพไวกว่าอย่างเงี้ย มันทำให้เรา อ่านแม่นขึ้นนะครับ บางโบกมันทำให้เราอ่านช้านะครับ อ่านช้าทำให้เราพลาดในการเรื่องของการส่งราคานะครับ คือวิเคราะห์มันจะผิดนะครับวิเคราะห์มันจะผิดนั่นเอง ครับก็มันก็ครับสมมติว่ากระเป๋าก็มีพวกนะครับบ้านเราก็กตรองรับครับก็มีเยอะแยะนะครับก็กระเป๋านอกก็มีเยอะแยะนะครับก็ตามกลุ่มเข้ามานะครับหรือว่าตามลิงก์เข้ามาก็จะเจอครับ ดูแลตัวเองนะครับ ผิดพลาดยังไงก็ ต้องไปแก้ไขเองนะครับ อันนี้คือส่วนของการวิเคราะห์นะครับ ใครไม่มีก็ทักมาแค่นั้นเองครับนอกเหนือจากนั้นคุณต้องดูแลตัวเองนะครับ ใครบูลลี่หรือว่าใครเรื่องมากก็ เชิญออกครับเชิญออกนะครับ ไม่ต้อนรับครับ พูดง่ายๆครับคือเราโตกันแล้วบางทีเราอยู่ในสังคมโซเชียลอย่างเงี้ยคือเราไม่ชัดเจนครับ เพื่อนๆมันก็จะเอาเราไป ถล่ม <laughs> ถล่มเจอคาร์บอมนะครับเราก็รำคาญนะครับบางทีเราให้ข้อมูลนะครับ เราก็จะรำคาญนิดหนึ่งนะครับ พอได้ตังค์เงียบนะครับ ไม่เห็นแบ่งกูเลย <laughs> พอแม่งเสียมานะครับแม่งมาด่ากูอยู่คนเดียวนี่ เดี๋ยวเพื่อนก็เพื่อน ลองครับลองเอาใกล้ๆตัวเองก็ได้ครับแนะนำเพื่อนตัวเองอ่ะ พอมันเสียมันด่ามึงอ่ะ <laughs> ไม่ใช่ด่ากู ก็มีอยู่แค่นี้ครับหยอกเย้าก็เช้าแล้วหยอกกันไปนะครับในช่วงวันศุกร์นะครับศุกร์หรรษานะครับก็วันที่19ครับ ก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยในค่ำคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ